ก็ผม Toze Channel ต่อช่วงสุดท้ายครับของกินกับโต๊สครับตอนนี้ก็มีเมนูคู่หูอีกคู่หนึ่งเนาะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อวากิวนะครับกับ ไส้กรอก นะแต่ไส้กรอกคู่นี่ก็ราคาที่ผมบอกไปแล้วจากถ้าถ้าไม้เดียวจะห้าสิบห้า สองไม้จะเป็นเก้าสิบเก้าบาทนะครับจากปกติราคานี่หนึ่งร้อยสามสิบ แปดบาทเลยใช่ไหมเพราะไม้ละหกสิบเก้าปกติ ก็เหมือนเดิมแหละครับรสชาติ แต่ว่าอร่อยแน่นอน มันจะกรุบกรุบ อืม แล้วชุ่มมากๆอร่อยมากคนคงทราบมาไปแล้ว และอันนี้ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวได้ไม่มีชีสเนาะถ้ามีชีสจัดน่าจะเด็ดดวงกว่านี้ผมว่า ลองชิมเนื้อเขาดูไหมครับเป็นไง อืม ชุ่มมาก ชุ่มมาก เอาออกก่อนก็ได้ นี่โอ้โห เนื้อย่างดีมากอืม อืมอร่อย
ลูกค้าค่ะอันนี้จะเป็นใบเสร็จที่ถูกต้องนะคะเผื่อลูกค้าได้ดูไว้
แล้วก็เดี๋ยวไอศกรีมเลย
จ้ะลูกค้ารับเลยไหมคะหรือทานอาหารก่อน
รับเลยครับ
รับเลยเนาะ
ทานอาหารด้วยรับเลยครับ
รับเลยเนาะ
กลัวลืมครับเดี๋ยวรับเลย
ได้ค่ะ
โอ เคครับ ได้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วจะหมดเวลาแล้วแหละ นะเกือบไม่ได้กิน นะครับผมยังไงครับก็ฝากคุณผู้ชมครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วหน่อย T O Z E เว้นวรรค C H A W N E L สำหรับวันนี้กินกับโต๊สหมดเวลาลงแล้ว ขอลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ